ไปวันอาทิตย์ครับแล้วคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ 8 เหรียญ1คทาแล้วก็ 4 เหรียญอันนี้เกี่ยวกับเรื่องครูอาจารย์นักวิชาการมีเกณฑ์สำเร็จการสอบการแข่งขันสำเร็จดี
ค่ะ
และที่สำคัญเรื่องของ communication การขายการตลาดดารานักร้องนักแสดงและงานด้านต่างประเทศ เด่นสุดๆ จะได้งานใหม่ หรือจะมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องการงาน ประสบความสำเร็จมากขึ้น รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือจะได้รับข่าวดีจากครอบครัวด้วย โอ้โหวันอาทิตย์ทำไมดีขนาดนี้
เลิศอะ
ถ้ามีโอกาสนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้นิดหนึ่ง
อืม
เป็นทุนการศึกษานะครับ
ค่ะ
จะทำสบายๆ ไม่ต้องถึงกับให้ใส่ชุดนักศึกษามาหาเราไม่ต้องขนาดนั้น
อ่า
ก็ที่โรงเรียนหรือโรงเรียนยากจน
อืม
หรือจะโรงเรียนไม่ยากจน แต่นักเรียนเรียนดี
อ่า
ก็ได้ส่วนของสบายๆก็อาจจะไปทำกับนักเรียนที่ด้อยโอกาส ที่อาจจะทั้งเรียนดีและเรียนไม่ดีแต่ด้อยโอกาส
อืม
หรือวัสดุอุปกรณ์การศึกษาก็ได้
อืมหญิงเปิดบุญไม่จำกัดเลยได้ไหมอาจารย์
ได้บุญไม่จำกัดนี่สุดยอดที่สุด
อ่า
เพราะบุญไม่จำกัดเนี่ยมีทั้งเรื่องทุนการศึกษา
ค่ะใช่
มีถึงผู้ป่วย ผู้พิการซ้ำซ้อน
ใช่ ใช่
หรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสแล้วทำหลากหลายด้วยนะฮะคือบุญไม่จำกัดนี่ไม่จำกัดในการทำบุญเลยจริงๆ
ค่ะ อืม
ทั้งในเรื่องของบ้านบางทีก็ไปสร้างบ้านให้เขานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ
อืม ใช่ใช่
คุณที่เกิดในวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับทำบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษาและสวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด
ค่ะ
6 จบรับรองได้เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ
อ่า